ครับผมชื่อนายแพทย์พัลลภ โพธิพฤกษ์นะครับก็เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านโรคหัวใจคือเริ่มต้นจากสิ่งที่สำคัญมากสำหรับผมก็คือเนื่องจากว่าผมเนี่ยนอกจากจะเป็นแพทย์โรคหัวใจแล้วเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจซะเองด้วยนะก็เลย เห็นว่าสินค้าที่จะต้องใช้แน่นอนก็คือ HRT หรือที่เราเรียกว่า HRT เนี่ยเพราะตัวนี้มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับคนที่เป็นโรคหัวใจโดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยสำคัญมากเลยตอนนั้นผมก็มีอาการที่เกี่ยวข้องกับเส้นเลือดหัวใจแล้วอาการที่สำคัญอันหนึ่งคือเวลาออก กำลังกายเนี่ยเช่นขึ้นบันไดไป 3-4 ขั้น 3-4 ชั้น ของตึกเนี่ยมันจะเกิดมีอาการเหนื่อยง่ายแล้วก็มีเจ็บหน้าอกนิดหน่อยอันนั้นก็แสดงถึงว่าเส้นเลือดที่เลือดจะส่งไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจมันไม่พอก็ทำให้เกิดมีอาการเจ็บอก อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตือนว่าเกิดอันตรายนะ แล้วก็มันมากพอที่ถึงจะต้องไปตรวจเส้นเลือดของหัวใจที่เรียกว่า ฉีดสีเข้าไปเพื่อจะดูเส้นเลือดหัวใจและพบว่ามีส่วนที่ตีบที่สำคัญมากเลย ถึงกับต้องได้รับการรักษาโดยที่ไปทำบอลลูน แล้วก็ใส่เขาเรียกสเตนต์เส้นกดเส้นเลือดเพื่อจะถ่างมันไว้ นั่นก่อนหน้าผมจะมารู้จักเอเจลผมก็ไปทำมาแล้ว พอหลังจากนั้นแล้วจึงได้มารู้จักเอเจล ก็ไปใช้ HRT เนี่ยหลังจากที่ใช้ HRT แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นเลยอาการต่างๆก็เรียบร้อยดีไม่มีอาการเหนื่อยง่ายไม่มีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็ปรากฏไปทำการทดสอบ ไปเดินสายพานนะก็ปรากฏว่ามันเรียบร้อยดีสามารถที่จะทำได้ครบถ้วนแล้วก็ไปฉีดสีดูก็ปรากฏมันโล่งด้วย อันนี้ก็ถือว่าผลค่อนข้างจะดีมากนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่ประทับใจ สำหรับสินค้าตัวอื่นที่ประทับใจก็มีอย่างอูมิเนี่ย ผมก็เคยให้เพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเบาหวานแล้วก็เท้าของเขาเนี่ยปลายนิ้วเท้าเนี่ยมันเริ่มต้นเปลี่ยนเป็นสีม่วงๆแล้วแสดงว่าเลือดมันไม่ไปที่นั่นแล้วนะก็จะเขาก็เหมือนกับจะต้องถูกตัดแล้วอะ ปรากฏพอเอาไปใช้อูมิได้ครึ่งเดือนมันปรากฏมันกลับมาเป็น สีมันกลับมีสีชมพูไอ้สีม่วงหายไปแล้วในที่สุดก็ไม่ต้องตัดนิ้ว นี่ไม่ใช่คนคนเดียวนะยังมีคนอื่นอีกอย่างเช่นนี่มี พระองค์หนึ่งที่ผมนับถือเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วท่านก็มีอาการคล้ายเงี้ยนิ้วเท้าเนี่ย เริ่มต้นเปลี่ยนเป็นสีคล้ายๆสีม่วงแล้วพอผมไปเห็นก็ผมก็เอาไปถวายปรากฏครึ่งเดือนก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาสู่ปกติได้ แล้วก็น้ำตาลก็กลับมาลดมาสู่สภาวะซึ่ง อยู่ในไม่อันตรายแล้วนะฮะนี่ก็ถือว่าได้ประโยชน์อย่างยอดเยี่ยมเลยในการช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ ในรายเบาหวานที่เป็นรุนแรงนะฮะ คือสำหรับตัว HRT เนี่ยนะมันมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและทำให้หลอดเลือดเนี่ยทำงานได้คล่องตัวมากเลย แล้วสามารถจะลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดว่ามีตัวอะไรบ้างนะ เพราะว่ามันก็เป็นที่รู้จักกันแล้วในตลาดทั่วๆไปเนี่ย แต่ที่ของเอเจมันแตกต่างจากที่อื่น เพราะว่าเราสามารถจะบรรจุสารอาหารนี้เข้าไป แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถจะดูดซึมได้รวดเร็ว นะแล้วเซลล์ต่างๆ ก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ อันนี้ต่างจากที่จะใช้ในรูปแบบอื่น ซึ่งมันช้ากว่า และไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรจะเป็นนะครับ สำหรับตัวยูมิเนี่ย ก็ มันมีส่วน ตัวของที่มันจะ ช่วยปล่อยไอ้สเต็มเซลล์เรารู้จักสเต็มเซลล์กันดี ที่เดี๋ยวนี้จะใช้กันเยอะมากเลยสเต็มเซลล์มันก็ไปซ่อมแซมส่วนที่เสียหายทั้งหลาย เนื่องจากว่าเบาหวานมันเป็นความเสียหายที่ตับอ่อน นะเพราะฉะนั้น ยูมิก็จะมีส่วนในการที่จะช่วยให้เซลล์ของตับอ่อนเนี่ยฟื้นตัวได้ อันนี้ก็ทำให้กับว่าการสร้างอินซูลินจะสร้างขึ้นโดยธรรมชาติ แต่เราจะใช้อินซูลินฉีดเข้าไป นะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่ถาวรกว่า คือหมายความช่วยทำให้กลับคืนสู่สภาพของความเป็นปกติได้นะ